ได้ห่วงผมแค่เป็นห่วงเดี๋ยวไปเดินทางผิดกับมันอีก
แล้วก็มาออกลูกน้อยใจอย่างนี้อีกแล้วตอบแบบน้อยใจอ่ะ ไหนบอกเป็นเพื่อนได้ไงไอ้คุณเฉลิมพลคุณ เข้าใจที่เราพูดปะ คุณเข้าข้างใครพูดมาสิ
ผมเข้าข้างคุณผู้หญิงอยู่แล้วครับ
เห็นไหม
อันนี้ไม่เคยไม่ได้กินต่อใครใช่ไหม
มะเขือให้มา
แดกแม่งเลยล่ะ ว่าคนเติมเยอะนี่ เขาจะไม่อ่าน
ไม่หมายถึงมึงไกลเขื่อไง
เนี่ย อะไรนะ ปุ่มคือ
โอ้คน
ครับสวัสดีครับ
ดูแลมีความสุขเนาะ
ทำไมอ่ะเราไปขำให้คุณเห็นเหรอ ทำไมคิดอย่างนั้นนะฮะ
โอ้โห ก็มาขุดเจาะ
เราไปแบบ
มาขุดเจาะสองคนเนี่ยนะ
เมื่อกี้มีสี่คน ใช่ไหมมะเขือ
ใช่ครับใช่
อืมเมื่อกี้มีตรงโน้นนะอีกสองแต่เขาไปแล้ว
ฮัลโหลนะ เดี๋ยวลูกนี้นะเก็บไปเลยก็ได้ โอเคครับ
ไปเรามาหาเรื่องทำไมเนี่ย
เฮ้ยคือมาหาไม่ได้ เหรอ
มาได้แต่คือหาเรื่องทำไม
โอ้ เกือบพี่ขอไปแล้วนะนี่
ขออะไรพี่
เออมันแค่ในเกมแล้วน้อง
เอาเรื่องอย่างนี้มันก็ต้องแล้วแต่คนสองคนหรือเปล่าใช่ไหมครับคุณ
ไอ้พวกคุณพูดอะไรกันเนี่ยฮะในเกมนอกเกมในเกมนอกเกมอยู่นั่นแหละ
เออ
เออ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 
เออ
โตกันหรือยังอ่ะเฮ้ย
เห็นไหมล่ะ เออ
โตกันยัง ฮะ
โอเคโอเคผมเข้าใจละ
เขาบอกแล้วเนี่ย แต่ผมชื่อเฉลิมพลนะครับ
นะครับสวัสดีครับ
เออ ปวดหัว ไม่
เป็นไรพี่ปวดหัว
มึงไม่น่าพากูมาเจอแต่แรกเลย เอ้ยลงดี
มึงแล้วมึงล็อกทำไมล่ะล็อกรถเป็นอะไรก่อนล็อกตลอดอะเป็นอะไรก่อน
ต้องเอามันเอามันบาก
โอ้ ขึ้นดิขึ้นดิ
เอ้าแล้วดูทำ
อ่าพี่ต๊อดจะไปแล้วเหรอครับพี่
ไม่ได้ไปรถมันบาก
อุ้ยได้ไอ้แท่งสีฟ้ามาอีกอันหนึ่ง
อุ้ยเขาคุยกันแบบ
เอาไปขายก็ได้ครับ
เอาเถอะ
ต้องขายให้ใครเนี่ยโพสต์ทวิตใช่ปะ
ใช่ครับใช่หรือไม่ก็เก็บไว้ขึ้นอาวุธก็ได้ครับ
อ๋อ
อืม
เขือ
มีสว่านขายไหมครับพี่
ว่าไงพี่
มีครับอันละ 380K เอากี่อัน
35ได้ไหมพี่
36แล้วกันนะ
ได้ครับ
เอากี่อัน
โอ เดี๋ยวนะผมไม่มีเงินสดแป๊บนึง
เดี๋ยวไปกด
ไอโอปะ
เอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่ง
ชื่ออะไรนะ
พี่เดี๋ยว โอครับโอ
ชื่อโอครับ
โอ้โห
โอฮาเลมครับพี่ต๊อด
แล้วดู แล้วมึงดูมันแต่งตัวเต็มยศจัดเลยเฮ้ย เฮ้ย
พ่อผมชื่อบอดอะ
ชื่ออะไรนะ
พ่อชื่อบอดครับ
เฮ้ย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 เฮีย
ไปแล้ว
<laughs>
กูไม่เกี่ยวนะ
มึงเต็มอกเกินไอ้เฮีย
ไม่ไป airdrop หรอ
รอแป๊บนะครับพี่ไปกดตังค์แป๊บ
เราเพื่อนกูไม่เกี่ยวนะ
ไม่มีคนเล่นครับ
อะไร
อ๋อ
อันนี้ถามใครเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะ
ถามสองคนเลย
โอ้เอาสักอย่างดีตอบอย่างนี้
เขาก็แค่อยากได้คำตอบ
ถามถาม ถามตัวเองอะเมื่อกี้
เป็นอย่างนี้มาแต่แรกเลยไหมเนี่ย
แบบนี้แต่แรกคืออะไร
คุยหลายคนน่ะ
หลายคนยังไง อย่าหาเรื่องได้ปะหลายคนยังไงไหนพูดมาดิ
โอ้
อันเนี้ยเข้าตัวเองล้วนๆเลยอะรู้ไหม
เออ รู้ป่ะเพื่อน เพื่อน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 มานี่เพื่อนมานี่
เขาก็มีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเขา
เพื่อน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  ตอด
ครับครับ
ปากจัดอย่างเงี้ยต้องโดนตบด้วยจุก ปากจัดอย่างเงี้ยต้องโดน
ตบตบแล้วก็ชากผมแล้วก็ซอยไงนะ
กูอายว่ะ เขาไม่เอามึงก็ไปเถอะไอ้เขือหิวโซอะ
แล้วแล้วพรที่ผมขอไว้ล่ะ
ไม่แต่คุณก็แพ้เราเหมือนกันนี่ นับแค่ห้าวินอะ
สรุปเป็นไปไม่ได้ หรอ
จริงๆมันก็เป็นไปได้ถ้าไม่มีเมีย
แล้วทำไม
รอพี่ตาล
ไอ้2-3 ปีแรกทำไมไม่เห็นบอกผมอย่างนี้อะ
ไอ้สองสามปีแรกเรายังเด็กอยู่
พี่
เลข63ครับ
แล้วเธอก็ ไม่ได้มาถามเราแบบนี้มีแต่เธอโทรมาปั่นป่วนเราทั้งวัน
ผมขอถามได้ไหมครับ
พูดก็ไม่รู้เรื่อง
ผมขอถามได้ไหม2-3 ปี
ปะปะ เอ้ยเอ้ยพูดอะไรเนี่ยคิงมาเอ้ยมาไป
ผมชื่อเฉลิมพลนะครับผมชื่อเฉลิมพล
อะไรนะคะ
ไอยพี่ผมซื้อดักกี้เอ้ยผมซื้อ
นะครับ
ครับ
สว่านกัน
เออไป
ขายไปได้พี่ตอน
จะไปเอาสว่านให้
ใครวะเพื่อนมึงเพื่อนเคยทักไปเหรอ ข้างนอกอะนะ
อะไรไม่รู้ไม่เคย
กูรู้ว่ามึงเคย
ไม่เคยครับ
แต่เขาจะพูดได้ไง
เขาพูดไปเรื่อยก็ไม่รู้ไม่เคยทางอะไรเป็นทั้งนั้นนะ
ใช่เหรอพี่ เฮ้ยเสียงไอ้ฟ้าหรือเปล่า <laughs> เออลืมไปฟ้าน่าจะมีศึกอยู่
ไอ้กูไม่กูกลัวเขาแบบไอ้เขือมันมีเมียแล้วใช่ไหมล่ะแล้วเมียแม่งก็ท้องแก่อยู่ด้วยไอ้เหี้ย แล้วมันไปทำอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวกูบอกความลับแม่งหมดเลยแหละ เอาไหมว่ามันไปทำเขาใครท้องอ่ะเพื่อน แล้วที่มันแบบว่ามันไม่ไปโรงเรียนอ่ะ เอาไหมให้กูพูดเลยไหมไอ้เหี้ยฉุนละ ออกหน้าสื่อไปนี่อีก เป็นเรื่องไม่ดีอีก แม่ง
พี่ตอนมีใบเบขายไหมพี่ตอนพี่
ไวเบไม่มีเลยครับยังไม่ได้เต็มกาชาเลย
แต่พี่คิดว่าจะเติมสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
เมื่อไหร่จะเติมพี่ตอนผม
วันนี้ครับวันนี้
โหลโหลกูล่วงรถไม่สนใจกูสักบาทเลยเนาะ
ก็นี่ไงกำลังจะไปรับเห็นไม่เห็นเพื่อนลงรถ จอดรถอะไรกันวะยังเกะกะเลยกูว่าถ้ามาจอดอยู่ตรงเนี้ยลบไปเถอะ
มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน ห้ามจอดแถวนี้ถูกปะ
ไม่มึงควรจอดมีระเบียบกว่านี้นั่นอ่ะกูพังเลย มันวิ่งความเร็วเท่าไหร่วะรถมันอ่ะ
ไอ้เขือมันเป็นเหี้ยอะมาทีหลังแต่อยากหวังที่หนึ่ง
แม่งชนไม่ดู R34 เลยไอ้เหี้ย แม่งเห็นรถมันจะลงทำเหี้ยอะไรซ่อมสิ
ลงดิ กล่องซ่อมอยู่ท้ายรถ
เลข
8 6 63
แม่งมองเห็น R34 นึกว่าเป็นกระบะซิ่งหรือเปล่าชนขนาดนี้ไอ้เหี้ย
<laughs>
รถเพื่อนกูออกจะมีราคา ที่หลังดูด้วยนะไอ้สัส
ไอเปียกมันโพสเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อน เพื่อนกูขออันนี้หน่อยได้ปะ How to หน่อยได้ปะ
หาตัวอะไรวะ
How to R34 ไปเป็นกระบะซิ่ง
อะไรไม่เอาบะซิ่งอะไร เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีประมูลรถถ้าอย่างนั้นอะเสนอแบบประมูลรถแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเอากระบะซิ่งเข้ามาได้ปะวะ แล้วก็มีในตัวตุ้มชิดตุ้ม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 อย่างเงี้ย
อุ้ยเพื่อนอยากได้เหรอ
ใช่
เออว่ะอันนี้น่าสนใจนะ
ชิดตุ้ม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 
เอ้ย ชีสเต็ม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 
เออพี่รอแป๊บนึง
เลขอะไรครับ
คนซื้อไอ้ดาร์กี้ผมกำลังมารอตังค์แป๊บนึงพี่
โอเค ฮัลโหล
หืม
ผมขอคุยหน่อยดิเราจะไม่ถามอีกแล้วมันนี่ก่อน
ว่า
สรุปคุณจะคุยกับเขือใช่ไหม
อ้าวทำไมอ่ะเมื่อกี้เห็นไล่ให้ไปคุยไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็ถาม
เห็นชอบไล่หลายรอบละ
ไม่ก็ถ้าก็ถามนี่ไงว่าจะคุยกับ
แล้วแบบพอไปแล้วแบบก็มาถามอย่างเงี้ย
มันแบบ พูดไม่ค่อยเก่งอ่ะ สรุปชอบเขือใช่ไหมก็ตอบเลย
ไม่คนเรามันจะพูดได้ไงเพิ่งเจอกันวันสองวันเอง
วันสองวันแต่เห็นไปไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน ทำเป็นเหมือนแฟนกันน่ะ
ไม่ก็เราไม่มีรถเขาก็อาสาที่จะไปส่ง
ผมซื้อให้
แล้ว ไม่ต้องซื้อเก็บไว้
เขาบอกว่าไม่ต้องซื้อก็เหมือนไม่ต้องเสือกอะเพื่อน
เดี๋ยวทำงานฟาร์มหาตังเอง
โอเค
แล้วก็มาออกลูกน้อยใจอย่างนี้อีกแล้วตอบแบบน้อยใจอ่ะ ไหนบอกเป็นเพื่อนได้ไง
เออลืมไม่ได้ไงครับ
หมายถึงลืมอะไรไม่ได้
เนี่ยเวลาคุยแชทเนี่ย
ใช่เหรอก็คุณทักมาเองไหมล่ะ
อันนี้ไม่ถึงแชทไหนอะเพื่อน Facebook หรอเพื่อน
เนี่ยไม่เกมเนี่ย
ใช่เลย
โอ้ยแสดงว่าใช่อ๋อโอเคครับ
เอาก็ผมขออย่างเดียวคุยกับไอ้เขื่อเนี่ยก็คือ ขออย่างเดียวก็คือเล่นแค่ในเกมได้ไหม
ก็ตอนนี้ก็ในเกม
จะตอนไหนก็ช่างอ่ะ
ไม่แล้วห่วงอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้ห่วงผมแค่เป็นห่วงเดี๋ยวไปเดินทางผิดกับมันอีก
เอ้าเรากับมะเขืออาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้คุณคิดไปเองหรือเปล่า เราเพิ่งรู้จักกัน2 วันเอง
นั่นแหละก็บอกไว้ก่อน โอเคไหมครับได้ไหม เออ
ก็เล่นเกมก็เล่นเกมเล่นเกมก็เล่นเกม
โอเคสัญญาแล้วนะ
ไม่ได้สัญญานะ อันเนี้ยพูดเองนะ
โอ้โห
ไอ้คุณเฉลิมพลคุณ เข้าใจที่เราพูดปะ คุณเข้าข้างใครพูดมาสิ
ผมเข้าข้างคุณผู้หญิงอยู่แล้วครับ
เห็นไหม มีแต่คุณอะคุณต๊อตติคุณพูดไม่รู้เรื่อง
โอเคผมพูดไม่รู้เรื่องแหละคุณไปหาคนที่คุยรู้เรื่องเลย
เห็นไหมเห็นไหมนอยอีกแล้วนอยอีกแล้ว
เออ
คุณจะนอยทำไมคุณจะนอยทำไมคุณต้องเป็นผู้นำดิคุณเป็นผู้ชายอะ
แต่ว่าอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับไมค์คุณผู้หญิงเต็มบบมากเลยครับมันดังมากเลยครับ
ไป
มันดีเกินไปใช่ปะ
อ่าใช่ครับ
โอเคยัง
ไหนลองพูดอีกรอบได้ไหม
โอเคยังโอเคยัง
อ่าโอเคแล้วครับโอเคแล้ว
รถเต็มบบ เพื่อนอยากเลี้ยงแมวอ่ะอยากเลี้ยงแมวสองตัว
ไม่แล้วคุณเป็นอะไรกับแมวมากไหมเนี่ย
อ้าวผมชอบแมวผมชอบแมวตัวใหญ่อ่ะแมวสีดำอ่ะ
ชื่อ
ไม่อันนี้มันนอกเรื่องอะนะเนี่ยที่คุณจะคุยอะ
เออ
ไม่ผมบอกเพื่อนผมชอบแมวตัวดำตัวใหญ่
อ๋อ
อืม ก็ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกนะ ได้ยินไหมเนี่ย
อืม อืมเป็นคนแบบ ไม่รู้สิบอกไม่ถูกอะติดเกรงใจคนอื่นอะ ไม่อยากติดหนี้บุญคุณ
โอ้โห แล้วค่อยทายบาปทีเดียวก็ได้
ยังไงอะ
รู้มือ
อะไรคือรู้มือ
<laughs>
ไม่รู้พูดมา
ไม่บอกก็อย่างก็คล้ายๆพรที่ผมขออะ เอาไว้ทายบาปแล้วกันเอ้ยข้าวหน่อย เละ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 63จะตาย ขอข้าวหน่อย
กูไม่มี
คนมีไหม
พี่ตอนว่าพี่
เลขอะไรอะ
เลข63ไอ้คนดูมึงเถียงอะไรกันเนี่ย คือเขาไม่เอากูก็ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณครับ อันนี้ไม่เคยไม่ได้กินต่อใครใช่ไหม
มะเขือให้มา
แดกแม่งเลยแหละ ของผมกินเอง
ซื้อตะวันหน่อยพี่
เฮ้ยแป๊บหนึ่งดิมึงรอไม่เป็นเหรอวะ
โอ้ใจเย็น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 พี่ใจเย็น
เฮียขายให้อย่างถูก ไปรอกับรถดี
อันนี้คุยเสร็จยัง
จะรีบไปหาเขื่อนเหรอ
ที่ขอ ไม่ ก็ถามไงเผื่อแบบมีเรื่องอื่นจะคุยอีก
ก็ขอแค่นั้นแหละผมขอได้ไหม
ก็เล่นเกมก็คือเล่นเกมไง
จริงนะ เวลาตอบฉันนะตอบ อันหลักหรืออันใหม่เนี่ย เวลาพิมพ์ไปเนี่ย
อะไรอะไรคุณพูดอะไรเนี่ย
ฉันในเกมเนี่ย
MG MG อะนะ
เอานั่นแหละตามนั้นแหละก็ขออย่างเดียวนะ
ฮะ
ก็ไม่ค่อยได้เข้าไอ้ที่ทักมานานๆที
อ๋อ
ก็ให้อันใหม่ไปแล้วอะ
ไม่เอาจะเอาอันเก่า
เฮ้ย
ทำไมอะมันมีแชทเก่าๆอะไม่อยากเห็น
พี่ตอสพี่ ถามพี่ตอสอะพี่เขือ
เพื่อนกูแม่งแบด
คือไม่อยากเห็นนี่คืออะไร
เพื่อนกูหูเพื่อนกูแม่งแบดจัดเลยว่ะ
เอ้าก็มันเรื่องมันนานมาแล้วไหม
เออว่ะพวง
เออ
เพื่อนกูแบ
มาลัยมันแพง
แล้วแต่
ดจัดเลยว่ะ
สุดนี่ว่ะ
เออเลขอะไร
623ครับ
สองอันเนาะ
อันเดียวอันเดียวครับ
กูเอาสองอะ กูจะขายสองมีปัญหาไหมล่ะ
เอาไป400,000พอพี่
อ้าวงั้นเอามาอันหนึ่ง63
อ้าวอ้าวมึงซวยนะมึงโดนนะเห็นไหมนะใครยืนอยู่ข้างหลังอะ
กู ปล้นกูปล้นแล้วกูนี่อุ้ย
ซวยนะ
<laughs> ชื่ออะไรครับคนข้างหลังอ่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผมชื่อโอครับ
โอ้โห
เห็นปะ มึงซวยนะมึงย่อด้วยเดี๋ยวเวลาคุยไอ้ตอส ไอ้เหี้ย
ครับครับครับ
เราทรงงานทุกวันเลย
ไปเพื่อนไปเถอะให้เขาส่งต่อไปก่อนนะเพื่อน
ครับ
แล้วคุณเลขอะไร
ฮะ
เลขอะไรกระเป๋าอะ
ไม่พี่เลียว
386
เอาไว้ติดตัว
โอ้ย อันนี้ให้เยอะจังอะ
เวลาผมให้อะไรใส่ไปแหละ
กัปตันเอา ที่พี่ให้ไป2 เม็ดเอาไปแบ่งเรียวเม็ดนึงนะ
ได้พี่ได้
ผมให้เต็มร้อยอ่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ ที่ยังไม่ลืมกัน
ขอบคุณครับ ใครจะไปลืมลง เราโดนทิ้ง
เฮ้ยไป
ขอครับเพื่อนขอครับ
มึงอายอะไรวะคนดูเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูจะแกล้งไอ้ ชาวติ้งนะรู้มือเดี๋ยวกูจะแกล้งชาวติ้งนะรู้มือ
อะไรนะแม่ โอเค
เฮ้ยเพื่อนคนนี้ที่มึงบอกมึงรักเขาแบบไอ้นี่เลยเหรอเคยรักเขามากเลยเหรอ
ใช่
แค่นี้เขาก็ตื้นตันใจแล้ว
ทำไมวะ
เขาคือใครอ่ะทำไมกูไม่เห็นรู้คนนี้ กูน่าจะมาไม่ทันตอนสมัยก่อนมึงน่าจะเล่นก่อนกูไงกูน่าจะมาคนนี้ไม่ทัน
อะไร ไม่เขาไม่ได้เล่น FiveM
แล้วมึงไปทักหาเขาข้างนอกทำไมอะมึงไปเจอเขาที่ไหน
เออ
กูอยากรู้เล่าให้ฟังหน่อยคนดูเขาก็อยากรู้ แล้วมึงไปทักหาเขาได้ไงอ่ะมึงไปเลื้อนทักหาเขาได้ไง
ไม่รู้ กูไม่รู้ ทักไปมั่ว กูไม่รู้จัก
น่ะ อ้าวมึงไม่ดูคนดูเขากด dislike นะบอกก่อนมึงไม่เนี่ย มึงไม่เล่ามึงจะเล่าไม่เล่า
ฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยคนดูเขาอยากฟังจริงไหมครับคนดูอ่ะดูอยากฟังไหมล่ะ เออ คนดูอยากฟังไหมล่ะ เห็นป่ะ
ไอตอดวางงานอีกหวังล่อหีออกไอบักปอบ
เอางี้ ขอกดไลค์ถึง 2,000 นะเดี๋ยวเพื่อนผมเล่าเลยอ่ะ
ครับ
ขอกดไลค์ได้ไหมล่ะขอกดไลค์เพื่อนผมได้ไหมล่ะ2,000อ่ะอยาก
เฮ้ยสวัสดีครับ
นั่งกัน เพื่อนผมเล่าหมดเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
2,000เล่าได้ไหมเพื่อน
ขอบคุณครับสมัครสมาชิกหนึ่งเดือนฟ้า
เดี๋ยวเพื่อน ถ้าถึง 2,000 ไลค์กดละเล่าได้ไหม
ได้
ฮัลโหลบอส
กดไลค์หน่อยได้ไหมล่ะกดไลค์
ครับ
ผมไปลงรายการเทคมีว่าวนะ
ได้ไหมล่ะ
เอาไปดีไปดีไปดีเป็นรายการที่มีเปล่าปะ
ไม่ผมไปลงรายการอยู่ตอนเนี้ย
อยู่ไหนอะรายการเทคนิคอยู่ไหนอะ
เจอกัน
หาในแป๊บเคยรู้ละ